จังหวัดตากจัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้ Green Day เพิ่มพื้นที่สีเขียวในช่วงฤดูฝนค่ะ ที่บริเวณพื้นที่ป่าชุมชน ปากทางเขื่อน หมู่ที่ 1 ตำบลวังหมัน อำเภอสามเงา จังหวัดตาก นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการรณรงค์ปลูกต้นไม้ Green Day เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวในช่วงฤดูฝน รณรงค์การสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก นายอำเภอสามเงา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม จังหวัดตากได้ให้ความสำคัญกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงได้จัดโครงการรณรงค์ปลูกต้นไม้ Green Day เพื่อเชิญชวนประชาชน หน่วยงานองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและเยาวชน ร่วมกันปลูกต้นไม้ทุกวันพุธของสัปดาห์ จนกว่าจะสิ้นฤดูฝน เพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพิ่มพื้นที่สีเขียวของจังหวัดตากอีกทางหนึ่ง